จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลพบุรีนะครับไปดูเรื่องของมวยไทยกันบ้าง สมาคมมวยไทยลพบุรีนะครับหมื่นมือแม่นหมัดนะครับได้จัดพิธีบวงสรวงและรำถวายมือสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่บริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์จังหวัดลพบุรี พันเอกหญิงทิติพันธ์หิรัญยโรจน์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงและรำถวายมือแด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่หนึ่งโดยมีนายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมเป็นเกียรติในพิธี จัดขึ้นนะครับโดยนายกสมาคมมวยไทยลพบุรี และเจ้าของค่ายนะครับสสุนีมวยไทย ซึ่งก่อนเริ่มพิธีบวงสรวงและรำไหว้ครูถวายมือของคณะศิษย์จากค่ายมวยสสุนีมวยไทยนะครับก็ได้มีการจัดให้มีการแสดงแม่ไม้มวยไทยลพบุรี และแสดงการต่อสู้นะครับของมวยลพบุรีตามตำราของหมื่นมือแม่นหมัดลพบุรีซึ่งพิธีบวงสรวงนะครับและรำไหว้ครูนะครับก็ตามลำดับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย และมวยไทยโบราณสายลพบุรี ซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของแผ่นดินไทย ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั้งในระดับจังหวัดระดับประเทศ ก้าวสู่เวทีโลกอย่างภาคภูมิใจนะครับ
นอกจากนี้การจัดงานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้คุณูปการต่อชาติไทย อีกทั้งยังเป็นเวทีในการแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของมวยไทยศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทย โดยเฉพาะมวยไทยโบราณสายลพบุรี ซึ่งเอกลักษณ์ของมวยไทยลพบุรีนั้น มีความโดดเด่นที่เห็นได้ชัดคือ มวยที่ชกฉลาด รุกรับได้คล่องแคล่วว่องไว ต่อยหมัดตรงได้แม่นยำ ในลักษณะการต่อยแบบนี้จะเรียกว่ามวยเกี้ยว ซึ่งหมายถึงมวยที่ใช้ในชั้นเชิงเข้าทำคู่ต่อสู้ โดยใช้กลลวงมากมาย มักจะเคลื่อนตัวอยู่เสมอหลอกหลอกล่อผู้ต่อสู้ค่ะ หลบหลีกได้ดีมีชั้นเชิงสายตาดีรุกรับ และออกอาวุธหมัดเข่าเท้าศอกได้อย่างรวดเร็ว จึงได้สมญานามว่าฉลาดลพบุรี และเอกลักษณ์อีกประการหนึ่งนะคะที่เห็นได้ชัดก็คือ มีการพันมือครึ่งแขน และที่เด่นแปลกกว่าที่อื่นก็คือการพันคาดทับข้อเท้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมวยลพบุรีเท่านั้นค่ะ